สวัสดีค่ะ คลิปนี้เทให้คุณผู้ชมที่ไม่ชมวันธรรมดาชมวันเสาร์ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทภายในเที่ยงตรงเท่านั้นไปชมกันเลยจ้า
นะ นี่สำหรับเบอร์สามค่ะ นุ่งให้ชม เบอร์สามค่ะ สวยไหมคะ เบอร์สามค่ะ เอ้ย สวยไหม ด้านล่างนางแบบนี้สวยไหมคะ <laughs> นางแบบนี้ใส่ใช้ได้ไหมคะ อ่านี่นะคะลายนะคะนี่คือเบอร์สิบสี่ นี่สวยไหมคะเบอร์สิบสี่ เมื่ออยู่ในตัวคน ที่หน้าตาเช่นนี้ <laughs> อ่านะคะ ก็จะนุ่ง ให้ชมนะคะ ว่า สวยงามนะคะ สวยงามมากเบอร์สิบสี่ค่ะไปชมลายใกล้ๆกันเลยค่ะ ไปชมลายใกล้ๆนะคะให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจได้ถูก เบอร์สองนะคะสวยดี ถ้าไม่แน่ใจลายก็จะบอกว่าไม่แน่ใจลายนะคะ เบอร์สองนะคะ ประยุกต์นะคะ นี่ค่ะ เบอร์สอง สวยไหมคะเบอร์สอง อ่ะไปชมลายใกล้ๆกันเลยค่ะ เบอร์สองอาน้ำยาเย็บริมส่งฟรีทั่วไทย นี่สวยมากเลย เห็นไหมคะ เลือกมาแล้วค่ะว่าทุกผืนเนี่ยไกด์แพทเลือกมาแล้วจ้าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบ เอฟ เลยคุณย่าคุณยายทุกท่านคุณแม่นะคะคุณน้าคุณอาคุณพี่สำหรับเบอร์หนึ่งค่ะนี่นะคะน้ำมันก็ขึ้นแล้วนะคะนี่คือผ้าไหมขึ้นราคาเบอร์สิบสองจ้า งามบองามบองามบอ งามบอ นี่นะคะอ่า ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากนะคะมีความมันวาวคือเสน่ห์ของผ้าไหมค่ะเบอร์สิบสองจ้า เพื่อกันลืมนะคะไม่ใช่ผ้าไหมขาดนะคะผ้าไหมแท้ทอมือมือหนึ่งจากจังหวัดสุรินทร์คัดโดยไกด์แพทแล้วจ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ผ้าไหมแท้นะคะเพราะว่าเลือกมาโดยไกด์แพทมัคคุเทศก์อาชีพนะคะผู้ที่คัดมาแล้วจากร้านค้าในพันธมิตรที่แท้ทอมือสำหรับเบอร์นี้นะคะเบอร์สี่ไปชมใกล้ๆค่ะมาไวไปไวค่ะต้องรีบๆคุณผู้ชมจะได้ไม่ชมคลิปนานเนาะเบอร์สิบสามอ่า นี่นะคะ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามค่ะดูนะ เบอร์สิบสาม อืม ให้ชมใกล้ๆเอ้ย ให้ชมใกล้ๆอ่าต่อไปก็จะไปชมใกล้ๆของลายเบอร์สิบสามจ้ะสวย แล้วก็เลียนแบบได้เหมือน แล้วก็ทอได้ สวยดีเหมาะสำหรับนุ่งอยู่ในตัวคนนะคะ นี่เลยค่ะ นุ่งให้คุณผู้ชมชมนะจ๊ะสวยไหม นะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมลายใกล้กันเลยค่ะ เบอร์เจ็ดเต่าน้อยอ่ะ เต่าน้อยอ่ะ นี่ค่ะนุ่งเมื่ออยู่ในตัวคน งามบองามบอ สวยไหมคะเบอร์เจ็ดค่ะ เป็นเทาเทากว่านะคะสำหรับเบอร์ห้า เบอร์ห้า ค่ะเบอร์ห้า สวยไหมคะเบอร์ห้า อ่านี่เลยค่ะไปชมลายใกล้ๆค่ะ ไปชมลายใกล้ๆเบอร์ห้า อ่าสวยไหม